บทที่ 3739 เมื่อได้ยินสิ่งที่ปรมาจารย์เจียงกล่าว ไปอยู่สู้ก็พูดไม่ออก เมื่อหยางเฉินอยู่ในจุดสูงสุดของความนิยมในโลกบูโบราณกลาง ไปอยู่สู้สนใจเขาเพียงเล็กน้อย แต่เธอไม่เคยคิดที่จะผูกมิตรกับเขา จนกระทั่งมีคนปรากฏตัวและสั่งให้เธอช่วยหยางเฉิน ตอนแรกเธอลังเลและไม่ทำตามต่อมาเมื่อการกระทำอันน่าอัศจรรย์ต่างๆของหยางเฉินดังก้องไปทั่วโลกบูโบราณกลาง ความสนใจของเธอที่มีต่อหยางเฉินก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดสูงสุด เมื่อเธอต้องการพบหยางเฉินหยางเฉินก็หายตัวไปเนื่องจากสถานการณ์ดังกล่าวแล้ว หยางเฉินหายตัวไปนานกว่าครึ่งปี ถ้าไม่ใช่ เพราะคนที่อยู่เบื้องหลังเธอบอกว่าหยางเฉินยังมีชีวิตอยู่ ไปอยู่สู้ก็เริ่มสงสัยว่าหยางเฉินอาจจะตายไปนานแล้ว อย่างไรก็ตามตอนนี้เธอได้ยินข่าวว่าหยางเฉินกลับมาอีกครั้ง และเมื่อเขากลับมา เขาก็ทำบางอย่างที่บ้าคลั่งและสะเทือนขวัญ ไม่เพียงแต่พลังของหยางเฉินจะน่ากลัวเท่านั้น ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีวันตาย และยังมีผู้คนทรงพลังมากมายที่คอยสนับสนุนเขาอย่างลับๆเบื้องหลังเขา ซึ่งทำให้ไปอยู่สู้สนใจหยางเฉินมากขึ้น เธอต้องการเห็นว่าชายหนุ่มคนนี้มีพลังยุทธแบบไหน ในขณะนี้เมื่อเห็นไปอยู่สู้อยู่ในอาการมึนงง ปรมาจารย์เจียงก็ยิ้ม และพูดว่า อู่ซงป้า และคนอื่นๆที่นี่สบายดีไหม พาฉันไปหาพวกเขาได้ไหม เมื่อได้ยินเช่นนี้คิ้วสวยของไปอยู่สู้ก็ขมวดคิ้วทันที เธอพูดอย่างหนักแน่น พวกเขาไม่ได้อยู่ที่นี่กับฉัน ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนท่านก็เห็นว่าเกาเจิ้งชางกำลังมองหาพวกเขาเหมือนหมาบ้า ถ้าเราช่วยพวกเขาไว้ข้างหลัง เราจะเสี่ยงต่อการที่สำนักจะถูกทำลาย ในขณะที่ไปอยู่สู้กำลังพูดปรมาจารย์ เจียงก็จ้องมองเข้าไปในดวงตาของเธอ และดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้โกหก อย่างไรก็ตามปรมาจารย์เจียงยังคงรู้สึกว่าไปอยู่สู้ยังคงไม่พูดความจริง ดังนั้นเขาจึงหัวเราะทันที แต่เขาไม่สนใจ แทนที่จะเป็นเช่นนั้น เขากลับยิ้มและพูดว่า สาวน้อยเธอยังกล้าโกหกลุงของเธอด้วยซ้ำ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับหยางเฉินและอู่ซงป้า ฉันเพียงอยากพูดคุยบางอย่างกับพวกเขา เธอไม่จำเป็นต้องระแวดระวังตัวฉันขนาดนั้น เราทุกคนอยู่ในเรือลำเดียวกันแล้ว พ่อของเธอก็เป็นพี่ชายที่ดีของฉันเช่นกัน ฉันเฝ้าดูเธอเติบโตขึ้นมาตั้งแต่ยังเด็ก ฉันไม่ทำร้ายเธออยู่แล้ว แต่ไม่ว่าปรมาจารย์เจียงจะพูดยังไงก็ตาม ไปอยู่สู้ยังคงปฏิเสธ เมื่อเห็นเช่นนี้ ปรมาจารย์เจียงก็ไม่อยากทำให้ไปอยู่สู้ลำบากใจ เพราะอีกฝ่ายก็ปกป้องคนอื่นเช่นกัน และเป็นเรื่องถูกต้องที่เธอจะเก็บความลับอันชอบธรรมนี้ไว้ ปรมาจารย์เจียงกล่าวต่อ เมื่อหลายปีก่อน เมื่อเราพยายามอุดรอยแยกระหว่างโลกบูโบราณกลาง และโลกบูโบราณบน ก็มีคนก่อเรื่องอยู่เสมอ และคนแข็งแกร่งที่ทำลายรอยแยกนั้นซ้ำแล้ว ซ้ำเล่าก็คือ ไอสารเลวเกาเจิ้งชาง นั่นหมายความว่าไอสารเลวเกาเจิ้งชาง ต้องการให้ผู้แข็งแกร่งจากโลกบูโบราณบนมาโดยตลอด ฉันเดาว่ามีความเชื่อมโยงบางอย่างระหว่างเมืองซวนหวูของพวกเขาและกองกำลังในโลกบูโบราณบน ดังนั้นเราจึงต้องหยุดเกาเจิ้งชางก่อนที่รอยแยกจะเปิดออกอย่างสมบูรณ์และผู้ที่แข็งแกร่งกว่าจะมาไม่ได้ ไปอยู่สู้พยักหน้าและกล่าวว่า ฉันสงสัยมานานแล้วว่าต้องเป็นเขา แต่ฉันไม่มีหลักฐาน ท่านเจียงมองดูไปอยู่สู้อย่างจริงจัง และกล่าวว่า ตอนนี้มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถปกป้องโลกบูโบราณกลางได้ และคนคนนั้นก็คือหยางเฉิน ดังนั้นเพราะเรื่องนี้วันนี้ฉันจึงมาหาเขา บทที่ 3740 ไปอยู่สู้ค่อนข้างตกใจเมื่อได้ยินสิ่งที่ท่านเจียงพูด แม้ว่าไปอยู่สู้จะเคยได้ยินเรื่องความหวาดกลัวของหยางเฉิน เช่นกัน และยังรู้ด้วยว่าผู้หญิงที่น่าสะพรึงกลัวที่อยู่ข้างหลังเธอก็ห่วงใยหยางเฉินมากเช่นกัน แต่ไปอยู่สู้ไม่เคยคาดคิดว่าท่านเจียงในฐานะปรมาจารย์แห่งโลก บูโบราณกลาง จะพูดเป็นการส่วนตัวว่าหยางเฉินคือคนที่สามารถปกป้องโลกบูโบราณกลางได้ ท้ายที่สุดแล้วในสถานการณ์ปกติในฐานะเจ้าแห่งโลกบูโบราณกลาง แม้ว่าเขาจะไม่มีความเข้มแข็งที่จะปกป้องโลกบูโบราณกลาง เขาก็จะไม่บอกคนอื่นเป็นการส่วนตัวว่าคนอื่นมีคุณสมบัติมากกว่าตัวเอง อย่างไรก็ตามปรมาจารย์เจียงมีใบหน้าที่สงบและไม่รู้สึกอึดอัดเลย และสิ่งที่ไปอยู่สู้ไม่รู้ก็คือปรมาจารย์เจียงคิดมานานแล้วที่จะให้หยางเฉินเป็นเจ้าแห่งโลกบูโบราณกลาง แต่ในเวลานั้นเขาถูกหยางเฉินปฏิเสธ ปรมาจารย์เจียงเชื่อในสายตาของตัวเองและเชื่อว่าเขาจะไม่มีวันทำผิดพลาด ในมุมมองของปรมาจารย์เจียงบุคคลที่สามารถนำผู้แข็งแกร่งโลกบูโบราณกลาง และต่อต้านกับผู้แข็งแกร่งโลกบูโบราณบนได้จะต้องเป็นหยางเฉิน ไปอยู่สู้กล่าวว่า ปรมาจารย์เจียงแม้ว่าชายหนุ่มที่ชื่อหยางเฉินจะทรงพลังแต่ท่านคือปรมาจารย์แห่งโลกบูโบราณกลางนะคะ และมีเพียงท่านเท่านั้นที่มีความสามารถมากกว่า ที่จะนำผู้แข็งแกร่งจากโลกบูโบราณกลางมาหยุดผู้แข็งแกร่งจากโลกบูโบราณบน เขาหายตัวไปนานมาก และเขาได้ระบาดเจ็บสาหัสก่อนที่เขาจะหายตัวไป ตอนนี้ฉันกลัวว่าวิถีบูของเขาจะไม่ฟื้นตัว และผู้ช่วยรอบๆ เขาก็หายไปเช่นกัน และไม่มีนิกายใดในโลกบูโบราณกลางที่จะช่วยเขาได้ เขาอยู่คนเดียว เขาจะคู่ควรกับเกาเจิ้งชางได้จริงหรือ ไปอยู่สู้รู้ว่าหยางเฉินน่ากลัวแค่ไหน และนางยังรู้สถานการณ์ปัจจุบันในโลกบูโบราณกลางด้วย กองกำลังทั้งหมดของนิกายต่างๆ ถูกเกาเจิ้งชางข่มขู่ และพวกเขาทั้งหมดพยายามทุกวิถีทาง เพื่อประจบประแจงเกาเจิ้งชาง ใครจะติดตามหยางเฉินไปจัดการกับเขา ใบหน้าของปรมาจารย์เจียงก็กลายเป็นจริงจังในเวลานี้เช่นกัน เขาอธิบายว่าเนื่องจากเขาสามารถกลับมาได้อย่างมีชีวิต และไม่กลัวเกาเจิ้งชาง นั่นหมายความว่าเขามีความแข็งแกร่งที่จะจัดการกับเกาเจิ้งชางแล้ว สิ่งที่ฉันกังวลคือเขาหายตัวไปนานมาก และโจมตีอย่างรุนแรงทันทีที่เขากลับมา ฉันกลัวว่าเขาจะไม่รู้เกี่ยวกับโลกบูโบราณกลาง เขาสามารถกำจัดเกาเจิ้งชางได้ แต่มีผู้แข็งแกร่งจากโลกบูโบราณบนที่อยู่เบื้องหลังเกาเจิ้งชาง ฉันกังวลว่าเด็กคนนั้นจะไม่รู้เรื่องนี้ ถ้าเขาไปต่อต้านผู้แข็งแกร่งจากโลกบูโบราณบน เขาจะต้องสูญเสียครั้งใหญ่ ฉันมาที่นี่เพื่อตามหาเขา อู่ซงป้า และคนอื่นๆ และคุณเพื่อหารือเกี่ยวกับมาตรการรับมือร่วมกัน
ไปอยู่สู้ดูหมดหนทางและพูดว่า ฉันหวังว่าเขาจะรู้ว่ามีสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวยิ่งกว่าอยู่เบื้องหลังเกาเจิ้งชางแต่ฉันหาเขาไม่เจอจริงๆ
ปรมาจารย์เจียงก็เชื่อเธอเช่นกัน แต่ยังคงถามอีกครั้ง แล้วอู่ซงป้าและคนอื่นๆ ก่อนที่เขาจะพูดจบไปอยู่สู้ก็ส่ายหัวอย่างเด็ดขาด ฉันไม่รู้จริงๆว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน แม้ว่าไปอยู่สู้จะมีความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรกับปรมาจารย์เจียง แม้ว่าพวกเขาจะเป็นเพื่อนที่ดี แต่ความลับบางอย่างก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ง่าย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เธอได้รับคำสั่งจากสาวหิมะที่น่ากลัวที่อยู่ข้างหลังเธอ เมื่อเทียบกับปรมาจารย์เจียงแล้ว สาวหิมะน่ากลัวกว่าเยอะ เนื่องจากการมีอยู่ของสาวหิมะไปอยู่สู้จึงไม่เกรงกลัวผู้แข็งแกร่งจากโลกบูโบราณบนที่อยู่เบื้องหลังเกาเจิ้งชาง ดังนั้นไปอยู่สู้จึงไม่กล้าขัดคำพูดของสาวหิมะอย่างเป็นธรรมชาติ ปรมาจารย์เจียงยิ้ม และเขามีคำตอบอยู่ในใจแล้ว เขาไม่ได้ถามต่อแล้วจากไป เมื่อเห็นคนนอกทั้งหมดออกไปแล้ว ท่าทีของไปอยู่สู้ก็เคร่งขรึมขึ้น เธอรู้ดีว่าตอนนี้ที่หยางเฉินกลับมาแล้ว โลกบูโบราณกลางกำลังจะเปลี่ยนไป
หลังจากนั้นไปอยู่สู้ก็รีบกลับไปที่ห้องนอนของเธอ และคว้าของตกแต่งทรงกลมบนหัวเตียงด้วยมือข้างหนึ่ง และพลิกไปมา2-3 ครั้ง
จากนั้นเตียงหรูหราก็ถูกเลื่อนออกไปและประตูลับก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเธอ บทที่ 3741 ไปอยู่สู้หมุนเครื่องประดับวงกลมต่อไป และในไม่ช้าประตูลับก็เปิดออก จากนั้นไปอยู่สู้ก็เข้าไปในประตูลับ ซึ่งปิดลงทันที และเตียงนอนอันหรูหราก็กลับสู่ตำแหน่งเดิมโดยอัตโนมัติ ในเวลานี้ไปอยู่สู้ได้เข้าไปในทางเดินลับที่มีแสงสลัว ทางเดินลับนั้นคดเคี้ยว และดูเหมือนเขาวงกตมีเพียงแสงเทียนสลัวสลัวอยู่ข้างใน ไปอยู่สู้คุ้นเคยกับทางเดินลับนี้เป็นอย่างดี และในไม่ช้าก็มาถึงห้องลับ หลังจากเปิดประตูห้องลับก็ปรากฏเป็นถ้ำซึ่งดูเหมือนพระราชวังใต้ดิน มีคนจำนวนมากอาศัยอยู่ข้างในแล้ว เมื่อคนเหล่านั้นเห็นประตูห้องลับเปิดออก กลุ่มคนเหล่านั้นก็เข้ามาหาไปอยู่สู้อย่างรวดเร็ว เจ้าเมืองไป ทุกคนทักทายไปอยู่สู้ ในเวลานี้หากมีผู้คนจากโลกบูโบราณกลางอยู่ที่นั่น พวกเขาจะจำได้ในทันทีว่าคนแรกที่มาคือ อู่ซงป้า ซึ่งหายตัวไปเป็นเวลานาน คนอื่นๆล้วนเป็นคนในคฤหาสน์ของเจ้าเมืองพยัคฆ์ขาว ปรากฏว่าหลังจากหลบหนีจากคฤหาสน์ของเจ้าเมืองพยัคฆ์ขาว หลังจากหารือกันในที่สุดคนเหล่านี้จึงตัดสินใจมาขอความช่วยเหลือจากไปอยู่สู้ ท้ายที่สุดแล้วในโลกบูโบราณกลางทั้งหมดเมืองใหญ่3เมืองที่เหลือก็ล่มสลายลงอย่างสมบูรณ์และกลายเป็นดินแดนของเกาเจิ้งชางทั้งหมด การซ่อนคนเพียงหนึ่งหรือสองคนจะสะดวกกว่า แต่จะยากมากที่จะซ่อนคนทั้งหมดในคฤหาสน์ของเจ้าเมือง ไม่ว่าพวกเขาจะซ่อนอยู่ที่ไหนไม่ช้าก็เร็ว พวกเขาก็จะถูกค้นพบ ยิ่งไปกว่านั้น เกาเจิ้งชางมีผู้แข็งแกร่งจากโลกบูโบราณบนที่อยู่ข้างหลังเขา หากผู้แข็งแกร่งคนนั้นต้องการค้นหาพวกเขาก็จะยิ่งง่ายขึ้นไปอีก ในที่สุดพวกเขาก็ทำได้เพียงแต่ฝากความหวังสุดท้ายไว้กับไปอยู่สู้ เจ้าเมืองหงไฟ แม้ว่าพวกเขาจะรู้ถึงอารมณ์ของไปอยู่สู้และมีความเป็นไปได้สูงที่อีกฝ่ายจะไม่เต็มใจช่วยพวกเขา แต่พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องลองดูก่อน ผลก็คือเมื่อพวกเขาพบผู้คนจากคฤหาสน์เจ้าเมืองหงไฟและอธิบายเจตนาของพวกเขาไม่นานหลังจากนั้นไปอยู่สู้ซึ่งได้รับข่าวก็ปรากฏตัวขึ้นและตกลงตามคำขอของพวกเขาอย่างเด็ดขาด ยิ่งไปกว่านั้นไปอยู่สู้ยังส่งคนอื่นๆจากคฤหาสน์เจ้าเมืองหงไฟออกไปตามหาพวกเขาด้วยทำให้ผู้คนจากคฤหาสน์เจ้าเมืองพยัคฆ์ขาวสามารถเข้าไปในวังใต้ดินได้อย่างลับๆเพื่อปกปิดเรื่องนี้ไปอยู่สู้ยังขอให้สาวกที่พบกับอู่ซงป้าและคนอื่นๆอยู่ในวังใต้ดินร่วมกับพวกเขา สิ่งที่ทำให้อู่ซงป้าและคนอื่นๆประหลาดใจมากที่สุดก็คือไปอยู่สู้ยังบอกว่าพวกเขาสามารถซ่อนตัวที่นี่ได้จนกว่าหยางเฉินจะกลับมา ด้วยเหตุนี้อู่ซงป้าและคนอื่นๆจึงรู้สึกขอบคุณไปอยู่สู้มาก สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือว่าข้อตกลงทั้งหมดนี้เป็นคำสั่งที่ออกโดยสาวหิมะที่อยู่เบื้องหลังเธอ ไปอยู่สู้ประหลาดใจมากเมื่อรู้ว่าคฤหาสน์เจ้าเมืองของอู่ซงป้าถูกทำลายจนหมดสิ้นและเขามาขอความช่วยเหลือจากเธอเดิมทีตอนแรกเธอลังเลมาก ท้ายที่สุดแล้วทุกคนในโลกบูโบราณกลางต่างรู้ดีว่าเกาเจิ้งชางมุ่งมั่นที่จะทำลายอู่ซงป้าและลูกน้องของเขาและไม่มีใครรู้ถึงความน่ากลัวของผู้แข็งแกร่งที่อยู่เบื้องหลังเกาเจิ้งชาง ไม่มีใครในโลกบูโบราณกลางทั้งหมดสามารถช่วยพวกเขาได้ แม้แต่เพื่อนดีๆของอู่ซงป้าก็ไม่สามารถช่วยได้ แม้พวกเขาต้องการช่วยแต่สุดท้ายก็ไม่กล้า ดังนั้นไปอยู่สู้จึงลังเลมากเช่นกัน เมื่อข่าวนี้รั่วไหลออกไปนั่นหมายความว่าเธอต่อต้านเกาเจิ้งชาง และจะนำไปสู่ความเสี่ยงในการถูกกำจัด ในท้ายที่สุดไปอยู่สู้ก็ต้องบอกสาวหิมะ ผู้หญิงที่น่ากลัวที่อยู่ข้างหลังเธอเกี่ยวกับสถานการณ์ในฝ่ายของอู่ซงป้า บทที่ 3742 ทัศนคติของไปอยู่สู้ที่มีต่อสาวหิมะ ในตอนแรกก็คือเธอต้องคำนับอีกฝ่าย เพราะความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัวของอีกฝ่าย ต่อมาสาวหิมะได้กลายเป็นนักบู๊หญิงที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดในใจของนาง และนางยังเลือกที่จะยอมจำนนต่อสาวหิมะอย่างสมบูรณ์และจริงใจ ดังนั้นเมื่อเผชิญกับเหตุการณ์สำคัญใดๆไปอยู่สู้จะต้องเลือกที่จะถามสาวหิมะก่อน ตราบใดที่สาวหิมะขอให้อู่ซงป้าและคนอื่นๆ ไปเธอจะต้องให้พวกเขาจากไปโดยไม่ลังเล แม้ว่าอู่ซงป้าและคนอื่นๆ จะเป็นสหายของหยางเฉินก็ตาม แต่ทว่าสาวหิมะสั่งให้ไปอยู่สู้ช่วยเหลืออู่ซงป้าและคนอื่นๆ โดยไม่ลังเล และยังบอกเธอด้วยว่าหยางเฉินจะกลับมา ไปอยู่สู้รอเป็นเวลานานกว่าครึ่งปี เดิมทีเธอยังคงมีข้อสงสัยอยู่บ้างว่าหยางเฉินจะกลับมาได้จริง หรือไม่เธอยังคงคิดว่าจะช่วยเหลืออู่ซงป้า และคนอื่นๆอย่างไร หากหยางเฉินไม่มาหลังจากรอมาหลายปี โชคดีที่ในที่สุดหยางเฉินก็ปรากฏตัว หลังจากที่ไปอยู่สู้ทักทายทุกคนแล้ว เขาก็พูดกับอู่ซงป้าและคนอื่นๆว่า เมื่อวานนี้มีข่าวในยุทธจักรโลกบูโบราณกลาง โดยกระทันหัน บอกว่าหยางเฉินกลับมาแล้ว เมื่อได้ยินคำพูดของไปอยู่สู้ทุกคนก็ตกตะลึงและประหลาดใจมาก จากนั้นใบหน้าของทุกคนก็แสดงออกถึงความตื่นเต้นอย่างมาก ในสายตาของอู่ซงป้าและคนอื่นๆ หยางเฉินคือความหวังของพวกเขา ตอนนี้หยางเฉินกลับมาแล้ว พวกเขาก็เหมือนได้เห็นรุ่งอรุณ พวกเขารอคอยวันนี้มานานเกินไปเฝ้ารอที่จะได้ยินข่าวการกลับมาของหยางเฉินทุกวัน เป็นผลให้หลังจากผ่านไปมากกว่าครึ่งปี เมื่อพวกเขาเริ่มกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของหยางเฉินในใจ ในที่สุด พวกเขาก็ได้ยินข่าวดีนี้ ดวงตาของอู่ซงป้าเปลี่ยนเป็นสีแดงเมื่อหยางเฉินกลับมาคงไม่นานที่คฤหาสน์เจ้าเมืองพยัคฆ์ขาวที่ถูกทำลายของเขาจะกลับมาในที่สุด หม่าชาวซึ่งแต่เดิมยุ่งอยู่กับการฝึกฝนและต้องการแข็งแกร่งขึ้นโดยเร็วที่สุดเพื่อที่เขาจะได้ล้างแค้นให้หยางเฉิน เขาหยุดฝ่าด่านทันทีหลังจากได้ยินข่าวรีบเบียดผ่านฝูงชนและมาหาไปอยู่สู้ หม่าชาวตื่นเต้นมากจนหายใจถี่ขึ้นเล็กน้อย เขาพูดกับไปอยู่สู้อย่างรีบร้อน ท่านเจ้าเมืองไปท่านพูดอะไรนะ พี่ชายเฉินของฉันค่ะ เขากลับมาจริงๆใช่ไหม ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนเขาอยู่ในคฤหาสน์ของเจ้าเมืองของท่านหรือเปล่า พาฉันไปพบเขาหน่อย ขณะที่หมาชาวพูดเขาต้องการเอื้อมมือออกไปและดึงไปอยู่สู้ให้พาเขาไปพบหยางเฉินทันที คนอื่นๆไม่ได้สนใจที่จะถามคำถามเพิ่มเติมในเวลานี้ พวกเขาเพียงแค่ต้องการพบหยางเฉินให้เร็วที่สุด และพวกเขาทั้งหมดต่างเรียกร้องให้ไปอยู่สู้ พาพวกเขาไปหาหยางเฉิน ไปอยู่สู้ดูหมดหนทางและเธออธิบายทันที ใจเย็นใจเย็น และฟังฉันก่อนตอนนี้มันเป็นแค่ข่าวที่ออกมา เรายังไม่พบหยางเฉินตัวเป็นๆ จากนั้นไปอยู่สู้ก็เล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วง2 วันที่ผ่านมาเกี่ยวกับหยางเฉินให้พวกเขาฟัง ใบหน้าของทุกคนมีร่องรอยของการสูญเสียอย่างกระทันหัน แต่พวกเขายังคงเชื่อว่าหยางเฉินจะต้องกลับมาเหตุผลที่หยางเฉินทำลายล้างนิกายหลักมากมายในลมหายใจเดียว อาจเป็นการล้างแค้นให้กับคฤหาสน์ของเจ้าเมืองพยัคฆ์ขาว หม่าชาวดูมุ่งมั่นและพูดว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่สามารถอยู่ที่นี่เหมือนเต่าได้อีกต่อไป เราต้องไปพบกับพี่เฉินทันที พวกสาวกบางคนไม่มีคุณสมบัติให้พี่เฉินแก้ไขด้วยตัวเอง เราควรทำบางอย่างเพื่อเขาด้วย เราไม่สามารถปล่อยให้พี่เฉินต่อสู้เพียงลำพังได้ เราต้องให้พี่เฉินรู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว หม่าชาวพูดและเตรียมที่จะรีบออกจากห้องลับ